สวัสดีครับ นี่คือรายการลิ้นกูรู wongnai
X The Mall
รายการที่จะพาคุณไปหาคำตอบว่าอาหารเมนูเดียวกัน แต่ทำไมราคาถึงต่างกันครับและวันนี้พบกับผมเชฟรบลิ้นกูรูครับ
ครับ ผมกูรูอิงจาก The Mall Guru ครับ ว่าแต่ว่าเชฟรบชอบกินเนื้อป่ะครับ
เอ่อเนื้อใครเขากินกันพี่
ทำไมอ่ะ ไม่ใช่
ผมพูดอย่างนี้แสดงว่าเมนูที่เราจะกินในวันนี้คือเนื้อวัว
จะว่าไปแล้วนะครับ มีเนื้อวัวอร่อยๆแล้วยังมีของกินหลากหลายอีกด้วยเลย
อ๋อแบบงานเลี้ยงแบบโต๊ะจีนลิง
ไปไปลพบุรีกัน
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ครับ
วันนี้
วันนี้นะครับเราจะมากินเมนูบุฟเฟ่ปิ้งย่างไม่อั้นครับ
อ่า อ่าต้องบอกก่อนเลยว่าร้านแรกที่เราจะมากินเนี่ยถือว่าเป็นปิ้งย่างระดับเทพเลย
โอ้โห
ร้าน Monster Beef ครับ
และทีเด็ดของเขาก็คือเนื้อวากิว เอ ห้า คาโกชิมะเลยครับ
ว่าแล้วไปกันเลยดีกว่าครับพี่
ไปครับไป
เราเป็นกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งนะครับที่มาจากมัธยมด้วยกันเราก็เจอว่าสิ่งที่ดีเนี่ยมักจะแพงเสมอเราก็เลยไปหาที่ดีๆต่างๆในการทานบ่อยๆจนเราก็เลยมาเปิดเป็นร้านเนี้ยคอนเซปต์ง่ายๆเลยก็คือของต้องดีที่สุดในโลกในราคาที่จับต้องได้มากที่สุดในโลกชื่อว่า Monster Beef เนี่ยเหมือนจะมีขายแต่เนื้อนะครับแต่ว่าจริงๆมีขายทุกอย่างเลยครับมีตั้งแต่ไก่มีหมูหมูแล้วก็จะเป็นคุโรบุตะนะครับแล้วก็จะมีอาหารทะเลมีเป็น lobster scallop มีอะไรต่างๆมากมาย
ตอนนี้ครับอาหารเราก็กำลังมาแล้วครับผม
จริงเหรอครับ
โอ้โห สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ด บาทวันนี้ต้องเต็มๆเลยครับพี่หญิง
เฮ้ยอะไรนี่เอามาแล้วโอ้โหจะดูอาหารหรือดูของเนี่ย
โอ้โห ดูคนเต้นก่อนดีกว่าตอนนี้ ตอนนี้อาหารก็วางอยู่บนโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ จะบอกรบกับนายฮ้อยนะครับว่าถ้าเราจะกินนะเราต้องกินนี่ก่อนเลย
อ่า
เนื้อวากิว เอ ห้า คาโกชิมะครับ
โอเค
เนื้อเนี่ยนะครับที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็มีประกวดโอลิมปิกทุก ห้า ปีและปี
ครับ
สองพันสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยเนื้อคาโกชิมะเนี่ยได้รางวัล overall ดีที่สุดของญี่ปุ่นเลย
อืมครับผม
แซงหน้ามิยาสกิด้วย เพราะฉะนั้นต้องกินให้ได้นะเพราะตัวนี้เป็น เอ ห้า มาเห็นไหมครับ เห็นไขมันแทรกไหม
ครับ
แล้วยังไม่พอเนื้อวากิวมีนี่อีกโทมาฮอคนี่ทำมาให้แล้ว
โทมาฮอค
ถ้าคนไม่กินเนื้อก็มีนี่ครับ เป็นหาง lobster นะครับหรือ lobster tail นี่ซี่โครงหมูคุโรบุตะเป็นบาร์บีคิว
ใช่ครับ ครับ
กินเถอะครับ
เราเริ่มกันที่ริบอายแล้วกันนะครับ
ระหว่าง rib eye กับ striploin เนี่ยอร่อยทั้งคู่ แต่ผมก็ชอบ rib eye เหมือนกัน เห็นไหมเตานี้เป็นเตาอินฟราเรดด้วยนะ
เพราะว่าทางร้านเนี่ยใส่ใจเรื่องของสุขภาพ
ครับ
ไม่ให้มีควัน
ครับ
เวลาที่แบบเราย่างไปนานๆแล้วแบบเขาสุกเนี่ยเขาจะไม่ไหม้นะเตาเนี้ย
ครับตกลงมันไม่ไม่ไม่หรือไม่ไม่
เดี๋ยวเรา ไม่ไม่เป็นสีดำ
โอเค
ทางร้านมีมีถึงสามราคาให้เลือก
ใช่
มี สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท
ครับ
มี เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท
บวกบวกหน่อยอ่า
ใช่บวกอันนี้บวกบวกยังไม่ได้รวม แต่ของเราในวันนี้มีพิเศษ มีพวกโทมาฮอคอะไรเงี้ย
ครับ
ก็คือ สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ด
ครับ
บาท
ครับ นี่เป็นแค่เศษเสี้ยวเดียวของเมนูทั้งหมดนะ
ใช่ครับ ถือว่าคุ้มนะ เพราะว่าได้ได้เรื่องของความหลากหลาย แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเนื้อที่ย่างเนี่ยจะรสชาติเป็นยังไง
ริบอายเนี่ยเป็นส่วนที่ติดกระดูก เพราะฉะนั้นมันจะมีความหนึบนิดนึง
ครับผม
แล้วพอกินไปสักพักนึงเนี่ยมันจะละลายในปากครับ ละลายในปาก
อ่านี่
ฉันใดต้องมาที่นี่ครับ Monster Beef โอ้ย
<laughs> ทีเด็ดของที่นี่คือเนื้อทุกอย่างเนี่ยเชฟเขาจะไม่หมักเลย เพื่อให้รสชาติของเนื้อ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแค่ซอสราดอย่างที่เราเห็น
นี่แค่เกลือพริกไทยก็อร่อยแล้ว
อื้อหือ สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท สามารถกินได้หนึ่งชั่วโมงครึ่ง แต่ว่าถ้าวันนี้แบบของเรา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าเกิดว่าคิดเป็นเน็ตปุ๊บ ก็ สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ด บาทเนี่ย
อืม
สามารถกินได้ถึงสองชั่วโมง
อืม
ที่ขาดไม่ได้นะครับวันนี้ยังไงก็ต้องกิน
ครับ
โทมาฮอคครับ
โทมาฮอค
วากิวอันเนี้ย หนึ่งจุดเจ็ด กิโล
หนึ่งจุดเจ็ดกิโลเลยเหรอโอ้โห
จริงๆใหญ่มาก
ใหญ่มากเลย
ทางร้านก็มีซอสสูตรพิเศษให้เราด้วยครับ ใน Monster Sauce ครับ
ครับ โอ้โห เอาไว้จิ้ม จิ้มอะไรครับ
สามารถจิ้มกับเนื้อหรือว่าสเต็กอะไรก็ได้แล้วแต่เราได้หมด
อ๋อได้หมดเลยเหรอครับโอ้ ได้ทุกอย่างเลยเหรอ
ชิ้นมันใหญ่ครับ ขอแค่นี้พอ
อืม มันหนึบติดกระดูก นุ่ม
คำแรกยังไงก็ต้องได้กลิ่นสโมกของของเนื้อ
ครับ เฮ้ย เนื้อหมดแล้วอ่ะ
โอ้โห
สั่งเพิ่มให้หน่อยดิครับ อยากได้ริบอายอ่ะ
ขอริบอายครับ สองร้อยจานไปเลย
เฮ้ย
เสร็จกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับร้านแรก ร้านต่อไปครับ ร้านที่สอง อากาไปกันเลยครับตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วครับ ร้านที่สองครับ
ครับ ร้านอากะยากินิกุครับ อยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปิชั้นสองครับ เราจะมากินปิ้งย่างเหมือนกันอ่า
เข้าเลยดีกว่าครับ
ครับนะครับ
ท้องมันร้องเร็ว
<laughs>
อากาศเนี่ยจะเป็นร้านบุฟเฟ่ต์นะครับสไตล์ญี่ปุ่นที่พิเศษสำหรับลูกค้าทุกวัยนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเรียนเป็นกลุ่มเพื่อนคนทำงานหรือว่าครอบครัวนะครับโดยรูปแบบของร้านบุฟเฟ่ต์ของเราจะมีให้ลูกค้าเลือกเนี่ยทั้งหมด สาม ราคา ไม่ว่าจะเป็น Meat Lover เริ่มต้นที่ สามร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับแล้วก็จะเป็น Regular สี่ร้อยสิบเก้า แล้วก็จะเป็นพรีเมียมเลยก็คือ ห้าร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ
ร้านที่สองอากะ
อันนี้มีกุ้งแม่น้ำด้วยที่พี่ชอบนะครับ แต่ก่อนอื่นขอถ่ายรูปไว้ก่อนนะ เพราะว่าโอ้โหนี่มันหลากหลายจริงๆโอ้ยมีอะไรมาอีกแล้วอ่ะข้าวยำอ๋อมีข้าวยำด้วย
อืม อ๋อ
นี
ร้านที่แล้วมีพาสต้าร้านนี้มี
่
ราเมงอากะ
อุ้ยมีราเมงด้วย
อ่าโอ้มีไข่แบบ
โอ้
เออเอาซีทุกอย่างไม่อั้นนะครับมีเวลากินหนึ่งชั่วโมงครึ่งหรือว่าเก้าสิบนาที
เก้าสิบนาทีครับแล้ว
เริ่มกันเลยดีกว่าครับ
ว่าแต่ว่าผมไม่มีเตา
ในในห้อยบอกทำให้
อ๋อหรือว่าหรือว่ากินเองทำอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเค กินเอง
<laughs> พี่กำลังคีบอยู่นะนะพี่ชอบมากเลย
เนื้ออะไรฮะ
เบคอนเนื้อ ยู เอสเอ
อ่า
โอ้ยเห็นไหมนี่ผู้ชมครับเวลานั่นเราห่อด้วยผักอะดีมากเลยครับผมสั่งสลัดคอสมาแล้วก็จิ้มเนื้อจิ้มน้ำจิ้มเข้าไปแล้วนี่เสร็จแล้วก็ห่อนะครับเอาหนึ่งสองสาม
ครับผม
อ
อืมื
ม อืมอืมอืม
อืม อะไรฮะ อร่อยเบคอนเนื้อ ยู เอส เอ ที่นี่ต้องสั่งนะ
สุดยอดเดี๋ยวเอาอีก <laughs> เขามีเนื้ออีกอย่างครับฮิรานิกุหรือเนื้อใบพายอ่ะตรงแถวเนี้ยเออนะครับมันมันจะมีความเด้งอยู่
ครับผม อ่า อ่าครับผม จะเด้งกว่าชนิดอื่น
อืมใช่ครับอืม
สายเคี้ยวก็ต้องตัวนี้แหละ ร้านนี้เนี่ยเป็นเตาถ่านตะแกรงเนี่ยจะดำบ้างอะไรบ้าง
ครับ
เราสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะหรือว่าไฟเบาไปอะไรเงี้ยเพิ่มถ่านอะไรเงี้ยไม่มีการบวกเงินเพิ่ม
พี่ชอบมันมีความหอมของถ่านอยู่เพราะว่าพี่เป็นคนเอาถ่าน
อืม อ๋อ
อ๋อ อ๋อขอบคุณครับ อากาศแปลว่าสีแดงไงน้องเราใส่เสื้อสีแดงไงอ่าครับ
อ๋อครับผม
ไม่มองผักเลยมองเลยน้อง
อืม
<laughs> ไหนห้อย <laughs> อะไรอ่ะ
ในห้อยในห้อย ใส่ถุง เก็บไว้กินบ้าง หิวจัด
น้ำจิ้มของอากะเนี่ยชื่อว่าน้ำจิ้มอากะ
ครับ
เออจริงๆเขาคือสึเกะทาเระครับอันนี้เป็นสูตรพิเศษของเขาเลยนะจะมีมีซีอิ๊วมีสาหร่ายคอมบุสาเก
ครับผม ครับ สาเก ครับ
วัตถุดิบอื่นๆพวกสมุนไพรต่างๆอีกสิบกว่าชนิด
อืม
รสมันจะหวานหอมกลมกล่อมพอกินแล้วมันรู้สึกเหมือนเข้าเนื้อจิ้มกับเนื้อแล้วมันเข้ากันดีมากเลยอันนี้คือน้ำมะนาวนะครับมา
อันนี้เป็นน้ำมะนาวช็อตครับฉลองให้กับปีใหม่ครับทีนี้อ่าเราพบกันใหม่ในปีหน้าเออ
เอาครับ อ่าขอให้ได้ขอให้โดนนะ
เออ
อ
อืมื
ม
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับวันนี้ทั้งหมดสองร้าน
ครับ ครับ Monster Beef ร้านแรกนะครับอันนั้นก็
ร้าน ครับผม
สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ด บาท ก็เหยียบ ห้าพัน บาท
ครับผม
อันนั้นเป็นเนื้อวากิว เอ ห้า เลยที่แบบไปถึงถ้าใครชอบเป็นคอเนื้อนี่ต้องชอบมาก เพราะว่าเป็นเนื้อจากญี่ปุ่นจากทาโกชิมะเลยนะครับ
ครับ อ่าครับผม
แล้วก็มาอีกร้านหนึ่งที่เดอะมอลล์บางกะปิชั้นสองนะครับ
ครับ
ร้านอากะเป็นอากะยากินิกุนะเพราะเป็นเนื้อย่างนะครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่าง ราคา friendly ย่อมเยามากเลย
ย่อมเยาหน่อย
หกร้อยสามสิบเอ็ด บาทนะครับ
อันนี้คือเน็ตแล้วทั้งคู่นะ
ใช่ครับอ่ามันก็มี สอง ร้านเทียบกันนะวันนี้สำหรับผมเนี่ยมาที่ร้านอากะเนี่ยมันมาได้บ่อยๆไงมาแล้วก็ที่สำคัญคือเราใช้ถ่านในการย่างด้วย
ครับผม อ่า
ถ่านสไตล์ญี่ปุ่นน่ะที่มันไร้กลิ่นไร้ควันน่ะอันเนี้ยมันทำให้เนื้อย่างมีกลิ่นหอมมาก
อ่าครับผม
ก็ขึ้นอยู่ว่าความชอบคุณผู้ชมนะครับว่าชอบแบบไหน
ร้านหนึ่งก็จะแบบดิบๆหน่อย
ครับ
ร้านหนึ่งก็จะแบบหรูขึ้นมาอีกนิดนึง
ใช่
อันนี้แล้วแต่ชอบแล้วกันมีดีทั้งคู่
ใช่ ครับ
แล้วนายฮ้อยครับวันนี้ว่ายังไงครับ
ता धिक ता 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 धिक ता ता नंदन बन छुम छनन तछुम तछुम तक तिक ता।
อ๋อ ถู
ทูแต่ไอ้ทูเนี่ยมันอาจจะว่าสองใจ
อ่าสองใจผมว่าเลือกไม่ถูกเพราะเพราะว่าในฮ้อยชอบเนื้อจัด
เออ
สำหรับใครที่แบบอยากรู้ว่าในฮ้อยพูดได้หรือไม่ได้เนี่ยปีหน้ารับรองมีเซอร์ไพรส์แน่นอนเอ
อ่า
อ สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ยสุขภาพแข็งแรงการงานเขาเรียกอะไรรุ่งเรืองร่ำรวย
ครับ คิดสิ่งใดก็ให้สุขสมหวังตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหล แค่นี้นะ
ใครวะเนี่ย ฮัลโหล
ฝากพาเพื่อนผมไปกินข้าวด้วยนะ ผมไม่ว่าง
เพื่อนคุณเขาเป็นใคร แล้วคุณน่ะเป็นใคร
เขาเป็นคนไม่พูดเยอะ เพราะเขาจะเจ็บคอ
ตกลงคุณมึงเป็นใครเนี่ย
แต่บอกไว้ก่อน เขาเป็นคนเลือกกิน
ผมไม่ถนัดพาคนกินข้าวผมถนัดแต่ทำอาหาร
ให้พากูรูร้านอาหารไปด้วยสิ ตู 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 ตู